ก็มีผลกระทบต่อ สิ่งแวดล้อมนะหมายความว่าต้นไม้ใบหญ้าก็ต้องเปลี่ยนไปตามฤดูกาล ดังนั้นตัวรู้ของเราไม่ได้เปลี่ยนไปตามฤดูกาลไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนไปตามเวทนา มันก็จะเป็นผู้รับรู้แล้วก็เติบโตเพราะตัวรู้นั่นเองเติบโตขึ้นในที่สุดมันก็จะเห็น เวทนา ไม่ เที่ยงแท้แน่นอนเดี๋ยวมันเกิดเดี๋ยวมัน ดับเดี๋ยวมันดีเดี๋ยวมันร้ายเดี๋ยวมัน สบายเดี๋ยวมันสบายสลับกันอยู่อย่างนั้นแต่ใจของเราไม่ได้ไป หมุนตามคลื่นของเวทนา นั้นสำหรับผู้ใหม่ก็ต้องพยายามทำความเข้าใจเอาระหว่างผู้เป็นกับผู้เห็น เป็นก็หมายว่าเราเข้าไป ลุยน้ำเสียเองเป็นผู้เปียก แต่ถ้าหากว่าเราเป็นผู้เห็นเราอาจจะยืนยืนอยู่บนฝั่ง ดูน้ำไหลอยู่แต่เราก็ไม่ได้เปียกกับน้ำนี่เราเป็นผู้เห็นน้ำมันไหล แต่ถ้าเราเป็นผู้เป็นหมายความว่าเราลงไปอาบน้ำลงไปเล่นน้ำลงไป แช่น้ำนี่เป็นผู้เป็น เพราะนั้นถ้าเราสังเกตลักษณะเป็นผู้ดูเราก็อยู่บนฝั่ง ของ ความรู้สึกตัวของรูปของนาม ส่วนเวทนานั้นอาศัย สิ่งแวดล้อมพาเป็น สิ่งแวดล้อมพาเป็นในทางสบายมันก็สบายสิ่งแวดล้อมพาเป็นในทางไม่สบาย มันก็ไม่สบายไปบังคับบัญชาไม่ได้เนื่องจากมันเป็นอนัตตา เวทนาเป็นอนัตตา แต่ตัวรู้เนี่ยมันไม่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันอยู่เหนืออนิจจังทุกขังอนัตตาคือตัวรู้ คือตัวเป็นเป็นตัว ปรมัตถ์ ตัวรู้นี่เป็นตัวปรมัตถ์ซึ่งไม่เปลี่ยนแปลงไปกับ เงื่อนไขเหตุปัจจัย มันจึงไม่เป็นไปตามกฎของไตรลักษณ์แต่เวทนาเป็นเวทนาอนิจจา เวทนา ทุกขาเวทนาอนัตตาที่เราสวดนะ ดังนั้นถ้าหากว่าเราไปเป็นก็หมายว่าเป็นไตรลักษณ์ถ้าเราเป็นผู้ดูก็หมายความว่าเป็นดูด้วยไตรสิกขา ที่เราได้กล่าวกันไปตัวรู้ รวมเรียกว่าไตรสิกขาตัวเป็นรวมเรียกว่าไตรลักษณ์นะ แต่เราเรียกสั้นๆว่าเป็นผู้เป็นและเป็นผู้เห็นเป็นผู้เป็นหมายความว่าเราเป็นไปตามกฎของไตรลักษณ์ถ้าเป็นผู้ดูเป็นผู้รู้เป็นผู้เห็นเป็นไปตามกฎของไตรสิกขา อันนั้นรวบให้เห็น ภาวะสภาวะที่ เข้าใจได้ ดังนั้นสมมติว่าเรานั่งเนี่ยเรารู้ เราเป็นผู้หนักเวลานั่งเราเป็นผู้หนักหรือเราเห็นอาการที่หนัก ถ้าเราเป็นผู้หนักหมายความว่าจิตของเราก็จะหงุดหงิดรำคาญ เบื่อหน่ายเซ็งเราเป็นผู้เป็นเวทนาตัวนั้น แต่เป็นผู้เห็นเวทนาตัวนั้นเราก็จะ ดึงใจเอาของเรามาให้ห่างจากเวทนาตัวนั้นเห็นมันอยู่ เวทนาเหมือนกับคนป่วย แต่ตัวรู้ผู้ดูเหมือนกับเหมือนกับหมอที่เดินยืนดูคนไข้อยู่แต่หมอไม่ได้เจ็บป่วยไปกับคนไข้ แต่หมอกำลังดูอยู่ว่าคนไข้เป็นโรคอะไรกำลังวินิจฉัย และจะแก้ไขอย่างไร แต่เนื่องจากว่าสิ่งที่อยู่ในกายในใจของเรามันเป็นความจริงที่ใกล้ตัวเราเลยแยกไม่ออก เราก็เลยไม่ว่าหมอกับพยาบาลก็ปล่อยป่วยกับคนไข้ด้วย เพราะเรายังแยกไม่ออก อย่างเรายังไม่ได้เรียนหมอนั่นเอง เพราะฉะนั้นเรามาปฏิบัติคือมาเรียนเป็นหมอ มาเรียนเป็นพยาบาลของตัวเอง เพื่อจะรักษา เวทนาให้ ให้สบายนะรักษาคนป่วยให้สบายให้หายป่วยนั่นเอง ดังนั้นเองการที่เราต้องหมุนเปลี่ยนเวียนไปตามเวทนานี้บางคนก็หมุนไปเพราะรู้ เพื่อบำบัดเพื่อแก้ไข บางคนหมุนเวียนเปลี่ยนไปเพราะเกิดความไม่เป็นทุกข์ไม่สบาย แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามสัญชาตญาณพาเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเพราะเป็นผู้รู้ ถ้าเราเปลี่ยนแปลงไปตามสัญชาตญาณคือเป็นนั่นเองเป็นเวทนา แต่ถ้าเรามีการปรับเปลี่ยนตาม ปัญญาญาณหรือไตรสิกขาเราก็เป็นผู้รู้ นะ นั้นต้องฝึกฝนตัวผู้รู้เนี่ยให้มากขึ้นเรื่อยๆให้ต่อเนื่องเรื่อยๆจนกระทั่งเข้มแข็ง เมื่อตัวรู้เราเข้มแข็งแล้ววันหนึ่งมันก็จะ จิตของเราก็จะมาอาศัยตัวนี้เพราะจิตของเรามันเป็นกลาง แล้วแต่ว่า ตัวสัญชาตญาณแรงมันก็ไปอยู่ตัวสัญชาตญาณ ถ้าตัว ปัญญาญาณมันแรงกว่าก็จะมาอยู่ฟากปัญญาญาณปัญญาญาณตัวนี้รวมเรียกว่าผู้รู้ สัญชาตญาณรวมเรียกว่าผู้เป็น อันเดียวกัน ดังนั้นเองการที่เราศึกษาในหลักสู่สติปัฏฐานเนี่ย จึงไม่มี ทางเป็นอย่างอื่นเลยเป็นทางเดียวที่จะรู้ไปอย่างนี้แหละ ที่เรากล่าวว่าเมื่อวานว่าเป็นทางเดียวนะ ดังนั้นเองมันก็แคบเข้ามา ง่ายๆเข้ามาแล้วเราก็น่าจะทำได้ เพียงแต่ว่าเรายัง ต้อง สร้างประสบการณ์เยอะๆหน่อยคือหมายความพยายามสร้าง ผู้รู้ให้เยอะๆหน่อยแล้วพยายามอย่าตามตัวผู้เป็น ให้ให้บ่อยนัก เพราะเราตามมันมาไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนชาติแล้วไง แต่มาถึงณช่วงนี้เราต้องลองที่จะไม่ตามมันดูลองที่จะเป็นผู้ดูเฉยๆดู แทนที่จะวิ่งตามมันแต่เราก็ดูมันเฉยๆไม่วิ่งตาม เหมือนเราดูน้ำไหลก็เห็นดูน้ำมันไหลแต่แทนที่เราจะไหลตามน้ำถ้าไหลตามน้ำน้ำก็พัดพาเราไปแล้วแต่ถ้าเราดูน้ำไหลน้ำจะไป ลง วังน้อยวังใหญ่ลงมหาสมุทรก็เป็นเรื่องของมันเราไม่ได้ไปตามมัน เหมือนกันเวทนาต่างๆมันจะพาพัด ไหลเราไปตรงไหนเราก็ไม่ได้เดือดร้อนแล้วแล้วก็ดูมันพัดไป เท่านั้นเองนะ เพราะฉะนั้นจากช่วงนี้ไป